นำโดย
เวลาเดินตรงไปเลย
ดูครับ
แล้วค่อยเลี้ยวตรงไป
อันนี้คุณมาด้วยกันหรือว่าคุณแยกกันมาครับเนี่ยคุณ
ประภาวิทย์มาด้วยเหรอครับวันนี้ครับประภาวิทย์ครับ
เรียนไม่มากีฬาไม่ขาดประภาวิทย์
แขนเลยเวียงแขนเลยเร็วเวียงแขนเลยเวียงแขนเลยเดินเวียงแขนเลยเวียงแขนเลย ดีมาก
อันนี้ดำแดงดักสองครับจะเป็นท่าไล่ลำคูเซ่นะครับนี่เป็นไงฮะ ถือว่าความแข็งแรงความพร้อมเพรียงนะ นี่
เกียรติงามพระเด่นเป็นขวัญ ตาชื่อลือชาสารสาสน์วิเทศนิมิตใหม่
นี่เขาเขาหลอก
มาแล้วครับมาแล้วเอาแล้วตอนนี้สีเขียวสีฟ้าสีฟ้าสีเขียวจะแซงแล้ว
ดัง
สีเขียวสีเขียวและสีฟ้าครับมาเซอร์แดงครับ
เขียวฟ้าชมพู
ที่หนึ่งสีเขียวครับโอ้โห ฟังสัญญาณวิทย์ออกมาแล้วครับตั้งลำได้แล้วเอาแล้วครับโอ้โหสูสีทุกคนครับสูสีสูสี
ลง
ระวัง
ลงนะ
ลุยต่อโกเพชร ลุยต่อครับนี่ครับโกเพชรบอกผมหล่อลื่นครับมาเซอร์
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ผมหล่อลื่นครับ
เอาออกมาแล้ว
เอาออกมาแล้วครับโอ้โหชมพูครับชมพูกับเขียวครับชมพูชมพูจะแซงได้ไหมชมพูจะแซงได้ไหมแซงไม่ทันครับโอ้โหที่หนึ่งสีเขียวครับที่สองชมพูโอเคพร้อมครับ มาแล้วครับอีที่สองแล้วยายะไม่ต้องไปดูเพื่อนยายะโดนแซงแล้วโดนแซงแล้วสีเหลืองสีชมพูสีเหลืองสีชมพูสีเหลืองเข้าไปแล้ ที่หนึ่งสีเหลืองครับ
ไปไปเร็ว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 
แล้ว
เร็ว
กำลัง
ไป
ตรงเสร็จแล้วกำลังหันเสร็จแล้วกำลังหันกำลังหัน
สอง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 เร็ว เร็ว ไม่รู้ไม่รู้
ห้อยวันนี้พวกนี้ทำไมเพื่อนห้อยต่อ
ดูแค่นั้นมั่วผม
เอาพร้อม เหรียญทอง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 ไปลุ้นเหรียญทองไปลุ้นเหรียญทองไปลุ้นเหรียญทองแจ็ค แจ็คเก็บ เก็บมาพาวิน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 มาแล้วต้องชนะ มาแล้วต้องชนะหนึ่งหนึ่งหนึ่งสีเขียวสีฟ้าอย่ายอมสีฟ้าอย่ายอมอย่ายอม สีเขียวอย่ายอมเดี๋ยวไม่ได้เหรียญทองเดี๋ยวไม่ได้เหรียญทองเดี๋ยวไม่ได้เหรียญทอง ไม่ได้เหรียญทองเดี๋ยวไม่ได้สีฟ้าสีฟ้าอย่ายอมเหรียญทองเหรียญทองสีฟ้าแจ็คกี้อย่ายอมอย่ายอม ไม่อยู่จริงๆครับโอ้ แม่เป็นคู่ที่มันมากครับดึงกันเกือบ5 นาทีครับโอ้ไม่เป็นไรจริงครับ
รับเหรียญ
สีฟ้าตั้งแถวรับเหรียญสีฟ้าตั้งแถวรับเหรียญโอ้โห ยื้อกันได้นานมากยื้อกันได้นานมากสูสีมาก สีเหลืองมาสีเหลือง จับเชือกจับเชือก มึงดึงจับเฉยๆอย่าเพิ่งดึงใครชนะขวาเหรียญทอง
เดี๋ยว
ใครแพ้ได้เหรียญเงิน
เอ็นตัวไว้นะเอ็นตัวไว้นะ
พร้อม เอาแล้วครับ เดี๋ยวสีเขียวดึงไว้สีเหลืองดึงไว้หน่อยสีชมพูดึงไว้ดึงไว้ สีชมพูดึงไว้สีเขียวสีเขียวสีเขียว อย่ายอม เรียบร้อย ที่หนึ่งสีเขียว ผู้ปกครองชมพูบอกว่าดีแล้วไม่ได้เป็นเหรียญสีน้อย สีชมพูสีชมพูรับเหรียญครับได้รับเหรียญ รอถ่ายรูปก่อนก็ได้สีชมพู